สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายกานต์คนบ้านๆ จากทุ่งนาฟาร์มเนาะค่ะ มื้อนี้จะพามาเก็บแตงเนาะค่ะ แล้วก็จะพามาอัปเดตแตง แตงรุ่นใหม่ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่ากว่าสิได้เป็นจั่งใดเนาะค่ะ อันนี้ยายกานต์ก็รื้อสะ รื้อผ้าเก่าก่อนเนาะค่ะเนาะ ผ้าเก่าที่ยายกานต์ปลูกรุ่นก่อนเนาะค่ะ เพื่อว่าที่สิไถหญ้า สิไถ ตากดินไว้เนาะค่ะเนาะ ตากดินไว้สำหรับรุ่นต่อไปเนาะค่ะ ยายกานต์ก็จะมาดึงแบบนี้แหละค่ะ แดดฮ้อนๆ แดดฮ้อนๆ พี่น้องเอ๋ย แต่ก็ต้องทนเนาะค่ะเนาะ ถ้าที่ยายกานต์ทนได้ก็คือความมักนำเนาะค่ะเนาะ ความมัก ความมักคือแฮ่งเฮ็ดแฮ่งม่วนเนาะค่ะ แฮ่งเฮ็ดแฮ่งม่วน งานเกษตรปัญหาหลายเนาะค่ะ แต่ว่าก็ม่วนในการแก้เนาะค่ะ ในการเฮ็ดเนาะ ก็เฮ็ดไปเนาะค่ะ มีเมื่อยมีท้อ แต่ว่าเมื่อถามเจ้าของแล้วก็เฮ็ดมาทุกอย่างแล้วเนาะค่ะ ยายกานต์นี่เฮ็ดมาหลายอาชีพคักเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดมาหลายอาชีพ เทิงสำบาย เทิงลำบากเนาะค่ะเนาะ แต่ก็เฮ็ดมาทุกอาชีพ ก็บ่มีอาชีพใดสำบายใจเท่าการเป็นเกษตรกรดอกเนาะค่ะ มีความสุข ได้อากาศบริสุทธิ์เนาะค่ะ ยายกานต์ก็จะพามาเบิ่งแตงอีกหุ่นหนึ่ง ซึ่งเป็นหุ่นที่ยายกานต์เก็บอยู่เนาะค่ะเนาะ เป็นหุ่นที่ยายกานต์เก็บอยู่นี่ ยายกานต์ได้ ตอนนี้ก็ราคาดีเนาะค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ยายกานต์เทิงเฮ็ดเทิงแก้เนาะค่ะ แล้วก็รื้อป่านั่นมาพร้อม แมงป่านี่ก็เลยจะหลายเนาะค่ะ หลายแล้วน้องก็จะบ่สมบูรณ์ค่ะ น้องจะบ่สมบูรณ์ เว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะเนาะ น้องจะบ่สมบูรณ์ เพราะว่าน้องบางเทื่อน้องขาดน้ำค่ะ น้องขาดน้ำนำเนาะค่ะเนาะ ซึ่งยายกานต์ก็ค่อยเฮ็ดค่อยแก้ปัญหา บางเทื่อก็ตันเนาะค่ะ ปัญหาแค่เส้นผมบังภูเขา บางเทื่อยายกานต์ก็คิดบ่ออกคือกันล่ะค่ะทุกคน เพราะว่างานมันหลายเนาะค่ะ นี่ก็มาเก็บแตง น่าจะเก็บเป็นเทื่อที่สองเนาะค่ะ เทื่อที่สองหรือเทื่อที่สาม ถามว่าน้องได้หลายบ่ น้องก็ได้หกถุงเนาะค่ะเนาะ หกถุง แต่ว่าแตงช่วงนี้ก็เป็นราคาแน่เนาะค่ะ เป็นราคาตามท้องตลาด ยายกานต์จะมาบอกถึงกำลังใจเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายายกานต์รู้ว่าเกษตรกรเมื่อยอีหลีเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าถามเจ้าของแล้ว เฮ็ดงานใดที่มันบ่เมื่อยใจเนาะค่ะ ส่วนยายกานต์เลือกเมื่อยกายแต่บ่เมื่อยใจเนาะค่ะ เมื่อยกายแต่บ่เมื่อยใจ ยายกานต์ก็เลยเลือกมาเป็นเกษตรกรที่แบบ หาเลี้ยงเจ้าของไปเนาะค่ะเนาะ กับอาชีพผสมผสาน ซึ่งยายกานต์คิดว่าถึงสิบ่รวย แต่ก็สามารถให้เฮายืนได้เนาะค่ะ สามารถให้เฮายืนได้ มีค่าใช้จ่าย มีเงินเข้ามาซอยครอบครัวเฮาเนาะค่ะ เหตุผลหนึ่งก็คือซอยเจ้าของให้ได้ที่สุดแล้ว เฮาจั่งค่อยขอความซอยเหลือจากคนอื่นเนาะค่ะ นี่คือสโลแกนของยายกานต์ แล้วก็เป็นเกษตรปลดหนี้เนาะค่ะ ยายกานต์เฮ็ด ยายกานต์เน้นคือเกษตรปลดหนี้เด้อค่ะเด้อ ส่วนที่ยายกานต์เฮ็ดแตงก็คือเป็นเกษตรผสมผสาน เป็นเกษตรอาราไบเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแตงนี่คือเดือนหนึ่งเขาก็ให้ผลผลิตเลยเนาะค่ะเนาะ เขาก็ให้เฮามีรายได้ มีรายได้เข้ามา ของยายกานต์ก็เฮ็ดเพื่อปลดหนี้เด้อค่ะ นี่ตอนนี้ยายกานต์ก็จะเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ จั่งใดถ้า อันนี้ยายกานต์ก็จะพาพี่น้องไปปลดหนี้นำยายกานต์คือกันเนาะค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ยายกานต์ก็เฮ็ดปลดหนี้ อันนี้ก็ให้พ่อบ้านเพิ่นกรอกเนาะค่ะ แต่ว่าพ่อบ้านเพิ่นก็กว่าจะกรอกได้ล่ะค่ะ ก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ สำหรับการรับชม แล้วก็เป็นกำลังใจ ยายกานต์ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆคนนำเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเอาโลดค่ะ งานใดที่เฮาเฮ็ดแล้ว เฮาม่วน เฮาสนุก เฮาก็เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ถึงสิลำบากกาย แต่ก็บ่ลำบากใจ งานสำบายอาจจะลำบากใจ แต่ว่าสำบายกายเนาะค่ะ ทุกๆงานก็มีความลำบากแตกต่างกันออกไป อยู่ที่ว่าเฮาสิเลือกอาชีพใดเนาะค่ะ ถ้าเฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดให้ผู้ใดลำบาก เฮ็ดแล้วให้ครอบครัวเฮามีอยู่มีกินสุขสบาย ทำเลยเด้อค่ะเด้อ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ ทั้งนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ